สวัสดีครับมาพบกับการใช้ภาษาสอบถาม SQL บน Microsoft Access นะครับ เริ่มกันที่ตัวอย่างแรกนะครับคำสั่งแรกคือคำสั่ง create table เป็นคำสั่งในการสร้างตารางใหม่ โดยผมจะให้ชื่อตารางนี้ว่า student นะครับในวงเล็บตัวนี้จะเป็น field ต่างๆนะครับ โดยมี field name last name address แล้วก็ email นะครับ โดย text ตัวนี้จะเป็นคำสั่งในการเก็บ ค่าที่เป็นตัวอักษรนะครับ เลขในวงเล็บนี้ก็คือเป็นจำกัดว่าแต่ละ field นั้นจะให้ไม่เกินตามนี้นะครับ เมื่อเรา ใช้คำสั่งเสร็จแล้วเราก็จะมา กดที่เรียกใช้นะครับ ทำไมไม่ไปครับ กดที่เรียกใช้นะครับ ก็จะได้ตารางขึ้นมานะครับอยู่ตรงนี้ครับคือ student เราก็จะไปดูกันนะครับ ค่อนข้างจะช้านิดหนึ่งนะครับก็จะได้ตารางตามที่เราสร้างนะครับนี่คือ name last name address แล้วก็ email address ครับ ครับผมต่อมามาที่คำสั่ง create table นะครับจะต่างจาก create table ตัวแรกก็คือตอนนี้จะมีการกำหนด primary key ไว้ ด้วยนะครับ เราก็เลยใส่ create table ถัดมาเป็นชื่อตารางนะครับ ต่อมาก็กำหนด field กำหนด ค่าที่ให้เก็บนะครับว่าจะเก็บเป็น ค่า char ค่า text อะไรอย่างนี้นะครับ ครับในการพิมพ์เนี่ยเราจะพิมพ์เรียงมาอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์ลงมาเป็นบรรทัดก็ได้นะครับ ไม่บาปนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเรา พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเรียกใช้ดูนะครับ จะขึ้นมาที่นี่นะครับเปิดดู ครับ ก็จะได้ตารางใหม่ขึ้นมานะครับ พร้อมกับ primary key ครับผม ครับมาพบกับคำสั่งที่ 3 นะครับ เป็นคำสั่งการค้นหาชื่ออย่างง่ายนะครับ ค้นหาข้อมูลบนAccess นะครับ โดยเป็นคำสั่ง select นะครับคำสั่งก็จะมี select นะครับก็คือเลือกชื่อจากตา student นี่คือชื่อตารางนะครับ where คือที่ไหนก็คือจากนามสกุลคือคำสั่งนี้จะใช้ในการค้นหาชื่อคนที่มีนามสกุลกอแก้วนะครับจากนั้นเราก็จะมากดเรียกใช้นะครับนี่นะครับก็จะขึ้นมาว่านะครับที่มีนามสกุลกอแก้วก็คือนายพยากรณ์นั่นเองครับผมคำสั่งต่อมานะครับเป็นคำสั่ง where condition นะครับ จะต่างจากตัวที่แล้วก็คือเราสามารถเพิ่มค่าในการค้นหาไป2ค่านะครับ โดยใช้ตัวเชื่อมเป็น and นะทีนี้ผมจะค้นหาเพศชายและอยู่ชั้นปีที่1นะครับเรามาเรียกใช้ดูนะครับ ช้านิดนึงไม่รู้เป็นไรนะฮะกดเรียกใช้ตัวนี้ครับ ผลที่ออกมาคือเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นเพศชายแล้วนะจะแสดงคนที่เป็นเพศชายนะครับ เพศชายแล้วก็อยู่ชั้นปีที่1ขึ้นมาครับผมในคำสั่งต่อมานะครับจะเป็นการลบนะครับเป็น SQL ในการลบนะครับในชั้นก็คือที่ใช้คือคำสั่ง delete นะครับ delete ผมจะสั่งให้ลบข้อมูลของคนที่เป็นชั้นปีที่3นะครับ delete from จาก student student คือชื่อตารางนะครับ where ก็คือที่ field ของชั้นปีและข้อมูลเป็น3ครับผมก็จะมาลองเรียกใช้ดูนะครับเนี่ยสังเกตตัวนี้ชั้นปีที่3นี่นะครับ เรามาเรียกใช้กัน ก็จะถามว่าต้องเปลี่ยนตามตาราง ใช่ครับ แล้วก็มาดูนะครับ เห็นไหมครับ ตารางนี้โดนโชว์ว่า ถูกลบออกไปนะครับ ครับพบกับคำสั่งต่อไปนะครับ คือคำสั่ง drop table drop table นี้ใช้ในการลบตารางนะครับ ที่นี้ผมจะต้องการจะลบตาราง teacher นะครับไม่รู้ว่าพิมพ์ถูกหรือเปล่า teacher เนี่ย โดยพิมพ์ drop teacher แล้วก็ชื่อตารางต่อท้ายนะครับ ดูดีๆครับสังเกตตรงนี้นะครับ ว่ายังมีตารางอยู่นะครับ เราก็จะมากดเรียกใช้กัน เรียกใช้ เห็นไหมครับ ตารางจะหายไป นี่ครับ นี่คือ ผลงานของ drop table ครับ ต่อมามาพบกับคำสั่ง select distinct กันนะฮะ distinct ตัวนี้เป็นคำสั่งที่ใช้ระบุเงื่อนไขในการเลือกข้อมูล ที่ซ้ำกันมาเพียง record เดียวนะครับผม โดยในที่นี้นะครับผมก็จะเลือก ข้อมูลที่ซ้ำกันใน field เพศ จากตาราง student นะครับผม สังเกตดูว่าในเพศนี้ก็จะมีเพศชายกับเพศหญิงใช่ไหมครับ ลองมา run คำสั่งดูนะครับ นี่ครับก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเพศชายและเพศหญิง เพราะว่านะครับ ก็ จะโชว์เพราะว่าคำสั่งนี้จะใช้ โชว์เขาเรียกว่าโชว์ข้อมูลที่ซ้ำกันมาเพียง record เดียวนะครับเพราะว่าตอนแรก ชายนะครับมีหลาย record หญิงมีหลาย record แต่ว่าคำสั่งตัวนี้นี่จะดึงเข้ามาแค่ว่าอย่างละหนึ่ง record เท่านั้นนะครับ ครับคำสั่งต่อมาเป็นคำสั่ง SQL order by ASC นะครับ เป็นคำสั่งในการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ ในที่นี้เราจะเรียงลำดับ ในตาราง student นะครับ order by ก็คือจาก ใน field ชั้นปีนะครับ ASC นี่ก็คือจากน้อยไปหามากนะครับผม ตอนแรกข้อมูลจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็จะเรียงกันอยู่ชั้นปี 2 1 1 1 2 2 3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมา run คำสั่งดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะเกิดการเรียงลำดับ ตามขั้นนะครับ ก็คือ เรียงมาว่า1 2 3นะครับ เป็นด้วยเอวังและประการฉนี้ครับผม ครับในทางกลับกันของคำสั่ง ASC นะครับนั่นก็คือคำสั่ง DESC นะครับ คือ เรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองนะครับ ก็การใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนจาก ASC มาเป็น DESC เท่านั้นเองแล้วก็เรียกใช้ดูนะ เห็นไหมครับ ก็จะเรียงจาก ชั้นปีนะครับมาเป็นปีที่ 3 2 และ 1 ครับผม ครับคำสั่งต่อมานะครับเป็นคำสั่ง select first นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ระบุเงื่อนไขในการแสดง ข้อมูลลำดับแรก นะครับในตาราง ใน record นะครับ คำสั่งก็มีอยู่ว่า select แล้วก็ใส่ first ตรงในวงเล็บนี้ก็คือ ใน field ที่เราจะต้องการให้แสดงนะครับในที่นี้ผมใช้ name นะครับ from student ก็คือจากตาราง student นะครับ ง่ายๆคือแปลว่า เราจะให้อยากให้แสดง อยากให้ แสดง ข้อมูลตรงไหนแล้วก็ใส่ ตรงนี้นะครับใส่ field เข้าไปว่าเราจะให้ แสดงที่ จะให้ข้อมูลจะให้คำสั่งนี้ดึง ข้อมูลจาก field ไหนมาแสดงนะครับ เราจะมาผมสร้างอยู่นะครับ แล้วก็เรียกใช้นี่นะฮะ ก็คือ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลลำดับแรกของ field name นะครับ ก็จะแสดงขึ้น ด้วยเอวังและประการฉนี้ครับผม คำสั่งต่อมานะก็เป็นคำสั่ง select last นะครับ คือเป็นเงื่อนไขในการ เลือกข้อมูลในตารางนะครับ เลือกข้อมูลตัวสุดท้ายในตาราง โดยเราใส่คำสั่งคือ select แล้วก็ last นะครับ ในวงเล็บนี้ก็คือ field ที่เราต้องการจะ ให้คำสั่งนี้โชว์ขึ้นมานะครับว่าเราต้องการ ข้อมูลใน field ไหนนะครับ อาจจะเป็น name last name address ชั้นปีเพศหรือว่า email ก็ได้นะครับ From student ก็คือจากตาราง student เองนะครับ เราจะมาคลิกเรียกใช้ดูครับ นี่เห็นไหมครับ ชัยธวัฒน์ นะครับเพราะว่าชัยธวัฒน์เนี่ย เป็น ข้อมูลอยู่ใน ช่องสุดท้ายของ field name นั่นเองนะครับ เป็นด้วย เอวังก็ตามในชนี้ครับผม คำสั่งต่อมานะครับเป็นคำสั่ง select into นะครับผม เป็นคำสั่งที่เพื่อเพิ่มค่าเพิ่มข้อมูล ลงไปยังในตารางนะครับ การใช้คำสั่งนะครับก็จะเริ่มจาก insert into แล้วก็ชื่อตารางที่ต้องการระบุตอนนี้จะเป็นชื่อ field นะครับ ชื่อ field ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ระบุไปตามตาราง นะครับ ก็ตามนี้แหละครับ ตามตารางที่มีอยู่แล้วเพราะว่าเราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไป values ตัวนี้จะเป็นการกำหนดค่านะครับเป็นการเพิ่มค่าว่า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับตามลำดับของ field ครับ ครับ เราก็จะมาคลิกเรียกใช้กันเลย ดูนะครับว่าจะเป็นไง ต่อจะต้องการกำหนดไหมเราก็ต้องการนะครับผม นี่ครับ จะได้นายทอง ยายิน 225 ปีที่ 4 เพศชายอีเมล ตามนี้นะครับผม คำสั่งต่อมามาดูคำสั่งเกี่ยวกับ select into นะครับ select into นี้จะเป็นการคำสั่งที่ใช้กำหนดในการ กำหนดเงื่อนไขในการเลือกข้อมูลในตารางนะครับ โดยจะ เลือกข้อมูลจากต้นทางไปยังข้อมูลปลายทางนะครับส่วนมากก็นิยมใช้ในการ copy หรือว่า backup นะครับหรือสำรองข้อมูลนั่นเองนะครับ ใช้ การใช้คำสั่งก็คือใส่ select แล้วก็ into เข้าไป แล้วก็ใส่ ชื่อที่เรา ชื่อตารางที่เราต้องการ backup นะครับ student ในที่นี้ผมต้องการ backup student นะครับ ตามด้วย underscore backup from ตัวนี้ก็คือจากตาราง student นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมากดเรียกใช้นะครับก็จะถามนะครับว่าให้ไปยังตารางใหม่นะครับเจ็ดแถวนี้ไปยังตารางใหม่นะครับ แล้วก็คลิกใช่ไปเลยนะครับ แล้วต่อมาจะมีตรงนี้นะครับ มีตารางใหม่เกิดขึ้นมา คือเป็นตารางที่เรา backup มานะครับ เราก็จะมาตรวจสอบดู เห็นไหมครับ เทียบ ตาราง สองตารางนี้แล้วเหมือนกันทุกประการครับ ครับคำสั่งต่อมานะครับเป็นคำสั่ง SQL in นะครับ เป็น คำสั่งที่ระบุเงื่อนไขในการ แสดงข้อมูลนะครับ การ ใช้คำสั่งก็คือใช้ select from student student ก็คือตารางนะครับ where ก็คือในที่นี้ผมต้องการจะดูข้อมูลใน field ของชั้นปีนะครับ โดยนะครับ in นะครับ in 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 ครับ แล้วผมจะต้องการดูข้อมูลชั้นปีที่เฉพาะคนที่ ชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 เท่านั้นครับผม ผมก็จะมาเรียกใช้คำสั่งตัวนี้ เห็นไหมครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่าก็จะมีเฉพาะปี 1 กับปี 2 เท่านั้นครับ ครับคำสั่งต่อมานะครับก็จะเป็นคำสั่ง not in นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ความแตกต่างก็คือ เปลี่ยนเพิ่ม not ไปหน้า in เท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นการระบุเงื่อนไขในการ ไม่แสดงข้อมูลในสิ่งที่เราระบุนะครับ จากตัวนี้เรา not in ชั้นปี 1 และปี 2 ก็คือ คำสั่งนี้จะไม่ทำการแสดง ปี 1 และปี 2 นะครับ เรามาเรียกใช้คำสั่งดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่จะไม่มีปี 1 และปี 2 เลยจะเหลือแค่ปี 3 กับปี 5 เท่านั้นครับ ครับคำสั่งต่อมาเป็นการคำสั่ง SQL เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ การคำสั่ง SQL อัปเดตนี้ก็ใช้สำหรับปรับปรุงข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นในแต่ละ field แต่ละตารางต่างๆนะครับ ที่นี้ผมเลือกที่จะปรับปรุงตรง field ชั้นปีนะฮะคือจะเปลี่ยนจากชั้นปีที่ 3 ให้เป็นชั้นปีที่ 2 นะครับใส่คำสั่งคือ update student นี่คือตาราง set คือการปรับปรุงชั้นปีนี่คือ field ที่เราต้องการจะปรับปรุงนะครับชั้นตัวข้างหน้านี้คือตัวที่เราอยากจะให้มันเปลี่ยนเป็นนะครับสมมตินี้ถ้าชั้นปีเท่ากับ 2 นี่ก็คือจะให้เปลี่ยนเป็น 2 นะครับ where ก็ตรงที่ชั้นปีที่ 3 คือหมายความว่าตรงไหนที่ชั้นเป็นชั้นปีที่ 3 ให้เปลี่ยนเป็นชั้นปีที่ 2 นะครับสังเกตตามนี้นะครับนี่นะฮะเป็น 3 นะฮะเราจะมาลองเรียกใช้คำสั่งดูครับเราจะมาถามว่าคุณต้องการปรับปรุงจริงหรือตอบใช่นะครับเราก็มาดูเห็นไหมครับกลายเป็น 2 แล้วครับผมครับคำสั่งต่อมานะครับเป็น select trim นะครับ select trim select trim ตัวนี้ใช้เป็นเงื่อนไขในการเขาเรียกว่าเป็นการตัด field ข้อมูลนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาของ field ที่เราระบุนะครับ ในที่นี้ผมระบุ trim address ก็หมายความว่าด้านซ้ายและด้านขวาของ field address นี้จะถูกตัดออกนะครับผม as ก็เป็นเงื่อนไขการเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้มาเป็นที่อยู่นะครับ คือเปลี่ยนชื่อจาก address มาเป็นที่อยู่ from จากตาราง student ครับผมอาจจะมาเราก็เรียกใช้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนั้นเป็นตานะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับซ้ายขวาถูกตัดออกเลยนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อตามที่เราได้ตั้งไว้นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นที่อยู่ครับในคำสั่งนี้ก็เป็นด้วย A วางในประการราชินีครับผม คำสั่งต่อมานะครับเป็นคำสั่งเรียกว่าคำสั่ง len นะครับ len เป็น คำสั่งที่ใช้นับ จำนวนของข้อมูลนะครับตัวอักษรอะไรประมาณนี้นะครับ ครับก็ ที่ใช้ก็คือพิมพ์ select ในที่นี้ผมจะให้นับข้อมูลใน field ของอีเมลนะครับ ผมก็ระบุเข้าไปว่าอีเมล แล้วก็ใส่ len วงเล็บอีเมล as ความยาวตัวอักษร from จาก ตารางนักเรียนนะครับ where ก็คือ ชื่อ field นะครับอีเมลที่ต้องการอาจจะ ให้คำสั่งนี้นับให้นะครับ แล้วก็กดเรียกใช้ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นอีเมลที่จะเป็น ความยาวตัวอักษรนะครับ บอกว่า tokiku ccc@hotmail.com เนี่ยมี 20 ตัวอักษร นะครับเอวังด้วยประการราชนีครับผม คำสั่งต่อมานะครับเป็นคำสั่ง ucase นะครับ คำสั่งในการเปลี่ยนตัวอักษรภาษาอังกฤษจากตัวพิมพ์เล็กไปเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม ในการ พิมพ์นะครับก็มี select แล้วก็ ucase ก็เครื่องหมายอันนี้นะครับ แล้วก็ในนี้จะเป็น field ที่เราต้องการเปลี่ยนในที่นี้ผมเลือกเป็น field อีเมลนะครับเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลย นะครับ as ตัวพิมพ์ใหญ่ เป็นการกำหนดนะครับกำหนดในการสร้าง field เพื่อ การแสดงผลนะครับ from student คือจากตารางนักเรียนนั่นเองนะครับ ครับเราจะเรียกใช้ดูนะครับเพื่อดูผลงานเห็นไหมครับชัดเต็มตาเลยครับ มันจะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลยครับผม น่าทึ่งไปเลยทีเดียวครับ คำสั่งต่อมานะครับเป็นคำสั่ง SQR นะครับ SQR เป็นการ คำสั่งในการหารากที่2ของจำนวนนะครับหรือว่า square root นะครับ วิธีการป้อนคำสั่งก็คือใส่ select แล้วก็ sqr แล้วก็ number คือจำนวนที่เราต้องการหานะครับ ต่อมาก็ as ตัวนี้เป็นตัวกำหนดตัวที่จะไปแสดงตัวเป็นคล้ายๆว่าเราสร้าง field ใหม่นะครับ ให้มันแสดงว่ารากที่ 2 ของ 16 คือเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คือ 4 นะครับตรงนี้เดี๋ยวขยายนิดนึงครับ นะครับรากที่ 2 ของ 16 ก็คือ 4 นะครับถูกไหมครับ 4 4 16ถูกต้องนะครับแหมเจ๋งนะเนี่ย